ตอนนี้แสงแดดเริ่มออกโดนเลยครับโอ้ยย่อโดนเลยแล้ว อะไรครับ แสงแดดเริ่มออกพงขาวอีกแล้วครับโอ้ยท่านผู้ชม โอ้ ถอนสมอก่อนเพื่อนครับผมไม่ต้องทำอะไรครับ ตอนนี้ถอนสมอเลยถอนสมอเลยครับพงขาวไปแล้วครับ ไซส์ประมาณสองโลสามโลน่าจะไม่ถึง สองโลได้ครับ ถอนสมอดีที่สุดนะครับพงขาว ปล่อยให้เขาไปนะครับ พยายาม พายเรือออกจากไม้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวก็พา ไปพันกับไอ อุปสรรคนะครับใต้น้ำ ปล่อยเขาเล่นนะครับเดี๋ยวเขาเหนื่อยเองครับผม ไม่ต้องตกใจฮะ ใส่โลกว่าได้มั้ง ดีคอยครับทำเรื่องแล้วครับ ขามือเลยฮะขาบอมขาบอม นี่ นะครับ กระพงขาวตัวที่หกนะฮะเฮ้ย ใช่ครับตัวที่หกนะครับจำไม่ได้ครับอัดเยอะเกินไป ไซโลกว่านะครับสุดยอดอีกแล้วลูกพี่ ยอด เห็นไหมครับ นี่นะฮะ กระพงขาวนะครับธรรมชาตินะครับ ยอด ขอบคุณนะครับ ผู้ชมครับ โอเค ตัวที่หกนะฮะ ยังพูดด้วยนะครับโอ้เริ่มเหนื่อยนะครับ รู้สึก รู้สึกหิวน้ำขึ้นมาทันทีนะฮะ โดนอีกแล้วครับ โดนพงขาวอีกแล้วครับเห็นไหมครับตัวที่สองครับ พงดาวขาวหรือแดงครับ ถอนสมอเลยฮะไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นพงขาวตัวที่สองนะครับไซส์ประมาณเกือบสองโลนะครับ เมื่อกี้โดดอยู่ ในกล้องเห็นไหมฮะ ทำให้ถอนสมอนี้ขาดนะครับ พันสายสมอ ยิ่งตัวใหญ่นี่อันตรายนะครับ นอนนอน ประคองไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาจะเหนื่อยเองนะไม่ต้องตกใจนะครับ สุดยอดครับ อย่าตกใจอย่างเดียวครับ เบ็ดดีคอยครับผม ไม่ต้องกลัวผิดหวังครับติดแล้วแน่นแน่นอน นี่ตัวที่สองครับผม ยอด นี่ครับ กระพงขาวหางเหลืองนะครับตัวที่สอง ตัวที่สองนะครับผมทิศนี้ครับสุดยอดโอ้โห แม่ หมายนี้ ลมแรงน้ำแรงครับผม วงแดงเลยครับ แรงครับ เมื่อกี้ผมขาวสองนะฮะวงแดงหนึ่งครับ ไซส์น่าจะติดประมาณ ครึ่งโลครับ นี่ครับผม แดงนะฮะ ในกิโลครับ ต้องใจเย็นอย่างเดียวครับผม โดนเลยครับนี่เห็นไหมครับโดนเลยครับ พงแดงครับ มาเข้าหมายพงแดงนะครับน่าจะติดไซโลครับผม ไซโลหรือเปล่าไซโลครับ นี่ โอเคนะครับ พงขาวไปสองพงแดงสามเลยนะฮะ แสดงว่า โชคเข้าข้างเราแล้วครับ ต้องเป็นนะครับไม่เป็นที่จบนะครับเมื่อกี้ครับ ครับ ผมอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายนะครับตอนนี้ครับถ้าดูนะ ผมเดาว่าไม่เกินสามไม้นะครับกัดไม้นี้นะครับ ไม้ที่หนึ่งไม่โดนนะครับ เดี๋ยวเราดูไม้ที่สองนะครับ โดนเลยครับโดนเลยครับโอ้ย พุ่งขาวอีกแล้วครับโอ้ย มาแล้วครับเห็นไหมครับสองไม้เท่านั้นเองโอ้โห ตัวนี้ตัวที่แปดแล้วนะครับพงขาว ถอนสมอเลยฮะไม่ต้องทำอะไรครับ ถอนสมอเลยครับ รอชมรอชม ใส่ไม่ใหญ่ครับ โอ้ย โหซัด ติดไม่เต็มนะครับต้องรีบแล้ว ยกเลยพงขาวแล้วโอ้ เห็นไหมครับ ครับนี่เป็นพงขาวธรรมชาตินะครับ สุดยอดวันนี้ตัวที่สามเลยนะครับวันสำหรับวันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่แปดนะครับสำหรับพงขาว ใส่โลกว่าครับสุดยอด สามตัวแล้วสำหรับวันนี้วันนี้นะครับสามสามขาวสามแดงนะครับ สำหรับทริปนี้นะฮะก็มี พงขาวนะครับ พงขาวนะครับหนึ่งสองสาม สามขาวแล้วก็สามแดงนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะกระทำการ นำมาออกออกมาทีละตัวนะฮะ ตัวแรกนะครับ เห็นนะครับไอห้องมันแคบไปหน่อยนะครับ นี่คือตัวแรกนะครับกระพงขาวนะครับ นะ ยังเป็นๆนะครับตัวที่หนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับ เนี่ยสองนะครับ นี่คือตัวที่สามนะครับไซส์เท่าๆกันหมดเลยนะครับ โอเค จัดไปสามขาวนะครับวันนี้ครับแล้วก็ กระพงแดง แดงสองนะครับ แล้วก็ ตัวที่สามนะฮะ นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผมห้าสามสอง Fishing นะครับผม Facebook ก็ทนพิพัฒน์นะครับภาษาอังกฤษนะฮะ T O N P I P A T ครับผม ครับวันนี้ก็กระทำการล่าได้ สามขาวสามแดงนะฮะเป็นเลขมงคลนะครับสำหรับปีใหม่นี้นะครับ โอเค ถือสุดๆนะครับผมสุดๆ เป็นการเข้าหมายที่ สุดยอดนะครับหาได้ยากนะครับผมนี่ครับ พงขาวนะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับผม เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวค่อย ติดทำคลิปกันใหม่นะฮะสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม เป็นหมายธรรมชาติทั้งหมดนะฮะ โอเคครับ